โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้มีอัปเดตที่สำคัญนะครับ เป็น patch ที่มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูตรงประกาศนิดนึงละกันนะครับ นี่ครับ จะเป็นกิจกรรมปลาคราฟสีทองนะครับอ่ะนี่ เป็นการแข่งขันตกปลานะแป๊บหนึ่งนะ นี่ จนถึงวันที่ ห้า มีนานะครับนะมันชอบเลื่อนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ โอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมไปดูในรายละเอียดเลยละกันนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ นี่ มาแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเดตใหม่เลยนะครับ ซึ่งเพิ่งจะอัปเดตวันนี้เองนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ อัปเดตแรกนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นรางวัล สองร้อย ล้านเซเลบนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือการแข่งขันตกปลาคาร์ฟสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าร่วมนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะครับ อันแรกก็คือเราจะต้องไปซื้อ ticket นะครับที่ร้านค้าซะก่อนนะครับ แล้วก็ สอง ก็คือเราไปหามโนลินนะครับ ที่ร้านขายอุปกรณ์ปลานะครับ แล้วก็ไปรับ quest ที่นั่นนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือเราก็ไปจับปลาตามที่เขาไกด์ให้นะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือเราเช็ค ranking ได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าไอเว็บที่เช็ค ranking เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีอัปเดตมาให้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะเช็คอันดับ หนึ่งถึงร้อย อันดับแรกได้นะครับ อ่ะ คราวนี้กิจกรรมนะครับมีทั้งหมดในนี้ก็คือ หก วัน วันแรกก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ หลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ นะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไอเทมนะครับที่จะต้องใช้ก็คือเราจะต้องซื้อตั๋ว Golden Ticket นะครับ ซื้อที่ร้านค้านะ ราคาอยู่ที่ สองแสน เซเลบเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะ คือตอนแรกผมจะถอนเหมือนกันนะ นะครับ ว่าจะครบรอบถอนแล้ว พอดีวันนี้มีกิจกรรมเข้ามา ก็เลยไม่ได้ถอนเลยนะครับ ใช้ซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ สองร้อย เออ สองแสนเซเลบนะครับ ทำแบบเนี้ยทุกวัน หก วันนะครับ วันที่สองเหมือนกัน วันที่สาม สี่ ห้า นะครับ นอกจากได้ตั๋ว ticket แล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้อาหารเป็น เอ่อ แซลมอนสลัดมา ห้า ชิ้นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการตกปลาระดับตำนานเพิ่มขึ้น อ่ะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเนาะ ถัดไปนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้หน้าตาหน้าตาของตัวปลาคาร์ฟสีทองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีทุก map นะครับ ต้องไปดูว่ามีกิจกรรมที่ไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะ ผมจะเอาสำคัญสำคัญมาเนาะ ตรงนี้คือเช็คอินนะครับ การเช็คอินเนี่ยจากเดิมนะครับที่ถ้าเราเช็คอินครบ เจ็ด วันแล้วเนี่ย จะได้เป็นแบงค์สีเขียวตรงนี้นะครับ ห้าร้อย แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อครบ เจ็ด วันเราจะได้เป็นเหรียญเซเลบ สามหมื่น เหรียญถือว่าเยอะมากเลยโอเค แล้วก็มีอัปเดตอื่นๆ ปลีกย่อยไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ มีอะไรที่สำคัญอีกบ้าง อันนี้เป็น new package นะครับ new package ตัวนี้นะ ซื้อแล้วเราก็จะได้เป็นชุดแบบนี้นะครับ Baby Chic นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของธีม ธีมโรงเรียนนะครับ มีหมวก มีเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้า แล้วก็มีกระเป๋านะ มีกระเป๋าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นการสุ่มกาชานะครับ ก็ราคาในการสุ่มนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญเซเลบนะครับ ซึ่ง หนึ่งครั้งเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรเนาะ เขาบอกเป็นมันมันเป็นกาชาเนาะ ผมก็เดาว่ามันน่าจะสุ่มเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะได้อะไรนะ เป็นการ burn เหรียญเซเลบนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเกมกัน นี่ตัวเกมประมาณนี้ คราวนี้ผมมาซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ อ่ะ วิธีการไปซื้อตั๋วนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องซื้อตั๋วก่อนเนาะ เราไปที่ร้านค้าตัวนี้ มันจะอยู่ที่สินค้าใหม่นะครับ อยู่ตรงหมวดสินค้าใหม่ใช่ไหม แล้วมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบตั๋ว ticket สีทองเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมซื้อมาละ ไปดูที่ เดี๋ยวนะ ผมต้องไล่ดูตรงนี้ นี่นี่นี่หน้าตาจะเป็นตั๋วแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งวันนะ ราคาอยู่ที่ สองแสน เซเลบ นะครับ ก็เราสามารถซื้อที่ร้านค้าได้เลยเนาะ จะอยู่ในหมวดสินค้าใหม่นะครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหายไปไง ผมก็เลยไม่มีโชว์ให้ นะครับ แต่ว่าประมาณนี้แหละ นะ โอเค พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ร้านขาย อุปกรณ์ตกปลา นี่ ไปตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับชายหาดนะ นี่ตรงนี้เลย ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวหลุด พอดีอัดหน้าจอไว้ด้วย เดี๋ยวหลุดนะครับ คุณภาพกราฟิกนะครับ พอปรับเป็น สูงสุดแล้วมันจะหลุดนะครับ นี่มาคุยกับคนนี้ได้เลยครับ นี่ คุยกับคนนี้ได้เลยนะ มาโนลินนะครับ นี่แล้วเราก็ ให้เลือกมันมีอยู่สี่ที่นะครับ เราต้องเลือกที่เขียนว่าแข่งตกปลานะครับ มีที่แสงจันทร์ มีที่แสงอาทิตย์ มีที่ปริซึม แล้วก็มีที่ภาพลวงตา มีอยู่สี่ที่เท่านั้นนะครับ อ่ะ สมมติผมจะเลือกที่แสงจันทร์ละกันไปง่ายหน่อย โอเค อ่ะ กดและเรียบร้อย เขาก็บอกว่าให้ไปตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดตกลง นะครับ อ่ะ เราก็ไปได้ คราวนี้ผมจะไปด้วยวิธีการขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ผมไปที่แสงจันทร์แล้วก็ออกทางออกหนึ่งเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดูด้วย นี่ แต่เดี๋ยวผมโชว์นิดนึงก่อนละกันเนาะ นะครับ ที่ผมตกมาได้เนี่ย หน้าตานี่นี่ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ สีทองทองเห็นไหม เห็นไหม นี่อ่ะ สมมติผม อันนี้ละกัน นี่ ปลาคาร์ฟสีทองนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เรามาที่บ่อน้ำนะครับ ในแมปของแสงจันทร์นะครับ อ่ะ ว่ายไปเลยครับ ว่ายไปตรงเกาะ เอ่อ เกาะกลางนะครับ นี่เรียบร้อย เห็นไหม เราก็ได้รับรางวัลแล้ว ตอนนี้เราตกปลาได้เลยนะ อ่ะ สมมติเดี๋ยวผมยืนแถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ เอาเบ็ดออกมา อ่ะ เดี๋ยวผมขอ กินอาหารไว้ด้วยแล้วกัน นี่ เสร็จแล้วก็ เอาเบ็ดตกปลามา เอาเหยื่อด้วย เดี๋ยวผมจะตกให้ดูก่อนสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาของปลาเนี่ยที่ตกได้มันจะประมาณไหนนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ อ่ะไปอีก คือถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะตกได้ แบบเดียวเลยนะครับ ไม่มีแบบอื่นละ ปลาพวกนี้ก็ยังขายได้ปกตินะครับ มีราคานะอ่ะเดี๋ยวผมตกให้ดูแล้วผมจะบอกราคา ปึ๊บ นี่ เห็นไหมมีราคาบอกหกร้อยเก้าสิบสามเซเลบเห็นไหมครับ ถามว่า สองแสน เซเลบในการที่จะซื้อตั๋ว ticket ในการสมัครเนี่ยสูงไหมก็ถือว่าสูงนะ แต่ว่า ผมว่าค่อนค่อนข้างคุ้มนะ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าคนแข่งขันเยอะไหมนะครับ เราจะติดอันดับบ้างไหม นี่ประมาณนี้แหละครับ อ่ะตกอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ นะครับประมาณนี้ โอเคครับผม ก็ วันนี้นะครับมีอัปเดตประมาณนี้ละกันนะครับก็อย่าลืมทำกิจกรรมนี้นะครับมีเวลาในการทำกิจกรรมอยู่ด้วยกันหกวันนะครับ โอเคก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ